สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดค็อกเทลเด้อค่ะ หลังจากที่ได้ไปกินเห็ดอยู่ร้านอาหารแล้วมันแซ่บนะคะ เลยเอามาดัดแปลงเห็ดนะคะพี่น้อง ก่อนที่จะไปเฮ็ด เราก็ต้องมาเก็บเห็ดก่อนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดฟับปอค่ะ ไปเก็บอยู่หลังบ้านนี่ละจ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดมันปูก็เกิดหลังบ้านคือกันล่ะค่ะ ข้างบ้านนี่ละจ้า เห็ดโมเรลที่เราเก็บตากแห้งไว้ เราก็เอามาแช่น้ำนะจ๊ะ
และนี่ก็เป็นเห็ดฟับบอดอกใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า ออกขาวสีเทาๆ เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะมีทั้งสีน้ำตาลและสีเทา สีขาวเด้พี่น้อง หลายหลายสีอยู่เด้ วันนี้เฮาไปเก็บมาสองดอกอะจ้ะ วันนี้เราก็มาทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดเสร็จ เราก็เอาเปลือกข้างนอกออกแล้วพี่น้องจ๋า แล้วก็มาหั่นตามใจชอบเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมปลาแซลมอน วันนี้เราใช้ปลาแซลมอนนะคะ สับกระเทียม แล้วก็โรยด้วยพริกไทยเกลือ แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปตามใจชอบเลยจ้ะ แล้วเราก็เอาเห็ดโมเรลมาต้มให้สุกก่อนไปทำนะคะ จากนั้นก็ทำการล้างทำความสะอาดเห็ดมันปูนะคะ ให้สะอาด เพราะว่าดินเยอะเหลือเกินจ้ะ เพิ่งเก็บมาสดๆ เลยนะคะเนี่ย เห็ดมันปูโกลเด้นนะคะ ชนิดโกลเด้น และยังไม่พอ เห็ดที่เราเก็บนี่ก็เยอะอยู่แล้วนะ เรายังไปซื้อเห็ดที่ตลาดมานะคะ นี่เป็นเห็ดกระดุมนะคะ เห็ดกระดุม ก็จะใช้ทั้งสีขาวและสีน้ำตาล แฟนซื้อมาจ้า ไล่แฟนไปซื้อว่างั้นเถอะ เราก็มาทำความสะอาดเสร็จ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นตามใจชอบนะคะ เราชอบแบบนี้เราก็หั่นแบบนี้จ้า ก็จะมีเห็ดตามที่เห็นนะคะ ที่หลายชนิดเลยที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาละลายเนยนะคะ ละลายเนย พอดีเนยก็ชิ้นเบ้อเร่อเลย ข้อยก็ต้องเอาเนยไปราดปลาด้วยจ้ะ เพราะว่ารู้สึกว่า อุ้ย มันจะเยอะเกินว่าซั่นเถาะ จากนั้นก็เอากระเทียมนะคะ กระเทียมนี้เป็นกระเทียมสำเร็จที่เขาสับใส่กระปุกขายตามตลาดนะจ๊ะ มันจะหอมเป็นพิเศษอีกแบบนึงนะคะพี่น้องจ๋า ผัดกระเทียมหอมแล้วเราก็เอาเห็ดฟับปอของเรานะคะ มาชุบไปกับเนยค่ะ ชุบจนเสร็จ ส่วนที่เหลือเราก็เอาเห็ดหอมของเรานะคะ มาผัดจ้า แล้วแต่ขั้นตอนด้วยค่ะว่าจะเฮ็ดอีหยังก่อนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยสะดวกทางใดข้อยจะจับมาเฮ็ดอันใดก่อน บ่ได้เตรียมการเลยค่ะ อันใดสะดวกก็คือเฮ็ดไปเลยจ้า อันนี้คือผัดไป ตอนแรกก็ผัดเห็ดตัวนั้นไปก่อนแล้วได้พี่น้องจ๋า แต่ว่าอุ้ย ก็เลยแบบเอาเห็ดหอมไปห่อผัดอีกก่อนนะ มันค่อยสิหอม เพราะซั่นว่าก็อันนี้ก็คือกันจ้า เห็ดมันปูกับเห็ดโมเรล ข้อยก็เอาอันเห็ดอันนั้นออกไปก่อน ข้อยก็เอาเห็ดโมเรลกับเห็ดมันปูมาผัดให้หอมก่อนจ้ะ นอกนั้นค่อยเอามาผสมกันว่าซั่นเถาะว่า นี่ค่ะ ผสมกันแล้ว ก่อนหน้านี้ก็เอาปลาไปอบไว้ค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าให้มันได้พอดีกับการผัดเห็ด ให้มันแล้วนะคะพี่น้อง จนเห็ดมันแห้งนะคะ ได้หอม จากนั้นเราก็จะเอาเห็ด ฟับบอของเฮาเนี่ยคือเป็นเห็ดตะปูของเฮาเนี่ยชนิดใหญ่ค่ะ เอามาทอดกับน้ำกระทะอีกอันนึงค่ะ แต่เผอิญข้อยก็ลืมเอาเนยใส่ค่ะ เพิ่นแห้งเพิ่นก็ไหม้ไวว่าซั่น เสียดายว่าซั่นพี่น้องจ้า อันนั้นเห็ดฟับบอของเฮาก็เอามาผัดต่อจ้ะ เห็ดฟับบอน้อยเนาะ จากนั้นเสร็จเราก็นี่ค่ะ ตามที่เห็นก็คือโรยด้วยเห็ดที่เราผัดเสร็จแล้วก็วางด้วยปลาแซลมอนค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง
เสร็จแล้วจ้า เห็ดก็ดำไฟก็มืด ได้แล้วจ้า ลีโอเอาไหมลูก ว้าว มาจ้า ปลาแซลมอนค็อกเทล เห็ดค็อกเทลนะคะ อุ้ย เห็ดนี่อร่อย อันนี้เห็ดกี่อย่างเนี่ย เห็ดหอม เห็ดบัตเติ้ล เห็ดโมเรล เห็ดฟับบอ โอ้โห กี่อย่างอะ มีอีกไหม อ๋อ แชนเทรลด้วย เห็ดมันปูด้วยนะคะ นี่เห็ดมันปูด้วย มันปูของเราหลงเหลือมา อร่อยมาก Good ฮะ Very good. อร่อยมากจ้า ลองทำดูนะจ้า เพื่อนๆ จ้า เห็ดฟับบอใหญ่นะคะเนี่ย ครั้งแรกที่ชิมแล้วแบบ ไม่ใช่ครั้งแรกนะ เคยทำอยู่แต่ไม่ค่อยชิม ครั้งแรกที่ชิมแบบเต็มคำ <laughs> อร่อยจริง แล้วก็ใส่ชีสด้วยนะ